ข่าวด่วนแมวลักษณะสีดำชื่อเป้าได้หายตัวไปพร้อมแฟลชไดรฟ์ที่อาจจะทำให้ทั้งโลกปั่นป่วน
แมวหาย น่าสงสัยแฮะ
ภารกิจนี้ต้องใช้สมองกับความเงียบสินะ เอาละเตรียมตัวให้พร้อมพิกัดแมวเป้าอยู่ข้างงานประกวดแมว
เราต้องใช้ขนมล่ออะ
ฮึฝันไปเถอะ
เตรียมตัวออกเดินทางได้โซละพร้อมเป่า
ระวังตัวให้ด้วยนะ คู่หูเริ่มภารกิจตามหาแมวเป้า
อู้ดูฉันสิโชละสวยจังเลยนี่รถเป่ารถเป่าโชโกนไปหนึ่ง
ชิบะเลิกแสดงได้แล้ว นี่เราทำงานกันอยู่นะ พบพิกัดแมวเป้าแล้ว ได้เวลาจับกุม เฮ้ย จะจับยังไงดี มันวิ่งหนีเร็วมากเลย ชิบะเราใกล้จะถึงตัวแล้ว เป้าหมายเปลี่ยนทิศ
ตกถังขยะอะช่วยด้วย
ไม่นะมันจะหนีได้แล้ว
นี่โชละฉันเจออะไรในถังขยะด้วย เปิดกระป๋องแซลมอนสำหรับแมวน่าอร่อยจังเลย
ยำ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 
กินเยอะๆนะเจ้าแมวเป้า น่ารักจังเลยกินเยอะๆนะ
โถเอ้ยที่เราวางแผนกันมาดันจบลงด้วยแซลมอนกระป๋องเนี่ยนะน่าเวทนาจริงๆ
ถ่ายรูปจบภารกิจ
เหมือนหุ่นฉันจะเปลี่ยนไปหลังจากจบภารกิจนะเนี่ย